คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่า ข้อพิพาทชายแดนอันซับซ้อนและยืดเยื้อมานาน ดูเหมือนจะไม่มีทางคลี่คลาย ในโลกที่เต็มไปด้วยความผันผวน ปัญหาเก่าแก่เหล่านี้ได้กลายเป็นความท้าทายที่รอคอยคำตอบใหม่ๆ ที่เหนือความคาดหมาย และในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดนี้เอง เรากำลังจะได้เห็นบทบาทอันทรงพลังของนวัตกรรม ที่พร้อมจะพลิกโฉมหน้าการแก้ไขความขัดแย้ง ณพรมแดนอันละเอียดอ่อนไปตลอดกาล ข้อพิพาทเกี่ยวกับเขตแดน เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนและมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์อย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นมิติความมั่นคง เศรษฐกิจ หรือสังคม การบริหารจัดการพื้นที่เหล่านี้ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายมากมาย ตั้งแต่ความไม่ชัดเจนของเส้นเขตแดน การลักลอบเข้าเมือง ยาเสพติด การค้ามนุษย์ ไปจนถึงปัญหาทรัพยากรธรรมชาติ และภัยพิบัติขนาดใหญ่ แม้จะมีความพยายามในการร่วมมือระหว่างประเทศ แต่ปัญหาเหล่านี้ยังคงต้องการเครื่องมือที่ทรงพลังและเป็นกลางยิ่งกว่าเดิม ลองจินตนาการถึงโลกที่เทคโนโลยีเข้ามาลดความตึงเครียด สร้างความโปร่งใส และนำมาซึ่งความเป็นธรรมในพื้นที่พิพาทได้อย่างเป็นรูปธรรม เทคโนโลยีเหล่านี้ไม่ใช่เพียงจินตนาการ แต่คือนวัตกรรมที่กำลังถูกพัฒนาและใช้งานจริงในหลายบริบท และพร้อมจะเข้ามามีบทบาทสำคัญ ปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ กำลังปฏิวัติโลกในหลายด้าน รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและความมั่นคง โดยความสามารถในการประมวลผลข้อมูลขนาดมหาศาล เอ ไอ สามารถวิเคราะห์ข้อมูลจากหลากหลายแหล่ง เพื่อระบุรูปแบบและแนวโน้มที่ซับซ้อนได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ มันสามารถทำหน้าที่เป็นระบบเตือนภัยล่วงหน้า โดยการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียม ข้อมูลจากเซ็นเซอร์ หรือแม้แต่ข้อมูลจากโซเชียลมีเดีย เพื่อคาดการณ์และระบุพื้นที่ที่มีแนวโน้มจะเกิดความขัดแย้ง หรือการกระทำผิดกฎหมายบริเวณชายแดน นอกจากนี้ เอ ไอ ยังสามารถช่วยเหลือนักการทูตในการเจรจาต่อรองที่ซับซ้อน โดยการวิเคราะห์ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้และแนะนำแนวทางที่ดีที่สุด ตัวอย่างที่ชัดเจนคือ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้นำ เอ ไอ มาใช้ในการร่างและแก้ไขกฎหมาย ซึ่งถือเป็นก้าวที่ล้ำสมัยกว่าประเทศอื่นอย่างเห็นได้ชัด เทคโนโลยีอีกแขนงหนึ่งที่กำลังพลิกโฉมโลกก็คือบล็อกเชน ระบบการจัดเก็บข้อมูลแบบกระจายศูนย์ที่เชื่อมโยงกันด้วยการเข้ารหัสทำให้ยากต่อการปลอมแปลงและเปลี่ยนแปลง ทุกคนในเครือข่ายจะรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงข้อมูล เกิดความโปร่งใสและความน่าเชื่อถือสูง ในบริบทของข้อพิพาทชายแดน บล็อกเชนสามารถนำมาใช้สร้างระบบการบันทึกข้อมูลที่เป็นกลาง และไม่สามารถแก้ไขได้ เช่น การบันทึกสิทธิการครอบครองที่ดิน การจัดการทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้ร่วมกันข้ามพรมแดน หรือแม้แต่การเป็นฐานข้อมูลหลักฐานในกระบวนการยุติธรรม ความโปร่งใสของบล็อกเชนจะช่วยลดข้อสงสัยและความไม่ไว้วางใจระหว่างคู่พิพาท และเป็นพื้นฐานที่แข็งแกร่งสำหรับการทำข้อตกลงร่วมกัน Digital Twin หรือฝาแฝดดิจิตอลคือแบบจำลองเสมือนจริงของวัตถุหรือระบบทางกายภาพ ที่ใช้ข้อมูลแบบเรียลไทม์จากเซ็นเซอร์มาจำลองพฤติกรรม และติดตามการดำเนินงาน เทคโนโลยีนี้ช่วยให้เราสามารถควบคุมประสิทธิภาพ ระบุปัญหา และตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น ลองจินตนาการว่าเราสร้างฝาแฝดดิจิตอลของพื้นที่ชายแดนพิพาททั้งหมด รวมถึงภูมิประเทศ ทรัพยากรธรรมชาติ การไหลของประชากรและกิจกรรมทางเศรษฐกิจ โดย Digital Twin นี้เราสามารถจำลองสถานการณ์ต่างๆ ที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้ง เช่น การเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดิน หรือผลกระทบจากการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน และทดสอบแนวทางการแก้ไขปัญหาที่หลากหลายในโลกเสมือนจริง ก่อนที่จะนำไปใช้จริง ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงและค่าใช้จ่ายมหาศาล ดังเช่นที่สิงคโปร์ได้สร้าง Digital Twin ของทั้งประเทศ ครอบคลุมถึงโครงสร้างพื้นฐานใต้ดิน เพื่อการวางแผนเมือง อากาศยานไร้คนขับ หรือที่รู้จักกันในชื่อโดรน ถูกนำมาใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวางในหลากหลายวงการ โดรนสามารถทำหน้าที่ลาดตระเวนและสำรวจพื้นที่ชายแดนได้อย่างต่อเนื่องและแม่นยำ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เข้าถึงยาก โดรนสามารถติดตั้งกล้องความละเอียดสูง เซ็นเซอร์ความร้อน และอุปกรณ์ตรวจจับอย่างอื่น เพื่อเก็บข้อมูลแบบเรียลไทม์เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ การบุกรุก หรือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของพื้นที่ ข้อมูลที่ได้สามารถนำไปป้อนให้ เอ ไอ เพื่อการวิเคราะห์และแจ้งเตือน ทำให้การเฝ้าระวังมีประสิทธิภาพมากขึ้น และลดความเสี่ยงต่อกำลังพลภาคพื้นดิน ประเทศไทยเองก็มีการพัฒนาระบบตรวจจับการบุกรุกชายแดนด้วยเซ็นเซอร์ และมาเลเซียก็กำลังพิจารณาใช้โดรนเพื่อป้องกันชายแดนที่ติดกับไทย นอกจากนี้ข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียม และ Remote Sensing ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งในการให้ภาพรวมของพื้นที่ขนาดใหญ่ ด้วยความละเอียดและแม่นยำ ภาพถ่ายจากดาวเทียมที่คมชัดราวกับดวงตาเหยี่ยว ให้ข้อมูลที่เป็นกลางและไม่ขึ้นกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำให้เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการตรวจสอบข้อเท็จจริงในพื้นที่พิพาท สามารถใช้ติดตามการเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดิน การเคลื่อนย้ายกำลังพล หรือการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่อาจละเมิดข้อตกลง ข้อมูลเหล่านี้สามารถนำมาใช้เป็นหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้ในการเจรจาหรือการพิจารณาคดีระหว่างประเทศ ซึ่งช่วยให้คู่พิพาทเห็นภาพเดียวกัน และหาทางออกบนพื้นฐานของข้อมูลที่เป็นกลางและเป็นรูปธรรม และในท้ายที่สุด เทคโนโลยีความเป็นจริงเสริมหรือ เอ อาร์ และความเป็นจริงเสมือนหรือ วี อาร์ ซึ่งผสานโลกจริงเข้ากับโลกเสมือน หรือนำพาเราเข้าสู่โลกเสมือนอย่างเต็มรูปแบบ ก็สามารถสร้างประสบการณ์การทำงานร่วมกันที่ดื่มด่ำและสมจริงแก่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการแก้ไขความพิพาทได้อย่างเป็นอย่างดี ลองจินตนาการว่านักการทูตและผู้เชี่ยวชาญจากประเทศคู่พิพาทสามารถสวมแว่น เอ อาร์ หรือ วี อาร์ และเดินสำรวจพื้นที่ชายแดนเสมือนจริงร่วมกัน พวกเขาสามารถเห็นแผนที่ สาม มิติ ข้อมูลประชากร ทรัพยากร และแม้แต่จำลองผลกระทบของแนวทางแก้ไขต่างๆ ในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมได้ สิ่งนี้ช่วยให้เกิดความเข้าใจร่วมกัน ลดความเข้าใจผิด และประสานการทำงาน เพื่อหาทางออกที่ทุกฝ่ายยอมรับ เทคโนโลยีเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ บล็อกเชน Digital Twin โดรน ภาพถ่ายดาวเทียม หรือ เอ อาร์ หรือ วี อาร์ ล้วนเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง และพร้อมจะเข้ามาเปลี่ยนกระแสประธานทัศน์ในการแก้ไขความพิพาทชายแดนอย่างสิ้นเชิง พวกมันมอบความเป็นกลาง ความโปร่งใส ประสิทธิภาพ และความสามารถในการจำลองสถานการณ์ที่การจัดการแบบดั้งเดิมทำได้ยาก ทว่าเทคโนโลยีจะก้าวล้ำไปไกลเพียงใด หัวใจสำคัญของการแก้ไขความพิพาทชายแดน ก็ยังคงอยู่ที่เจตจำนงของมนุษย์ที่จะร่วมมือและเปิดรับนวัตกรรม เทคโนโลยีเป็นเพียงเครื่องมือที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในการตัดสินใจที่ดีขึ้น สร้างความเข้าใจร่วมกัน และลดช่องว่างระหว่างฝ่ายต่างๆ การนำเทคโนโลยีเหล่านี้มาประยุกต์ใช้อย่างชาญฉลาด ควบคู่ไปกับการทูตที่แข็งแรงและการเจรจาที่สร้างสรรค์ จะเป็นกุญแจสำคัญสู่สันติภาพที่ยั่งยืนณพรมแดนของโลกเรา อนาคตของการแก้ไขความพิพาทไม่ได้อยู่แค่ในห้องประชุมที่เต็มไปด้วยแผนที่กระดาษอีกต่อไป แต่อยู่ในระบบดิจิทัลที่เชื่อมโยงโลกใบนี้เข้าไว้ด้วยกันอย่างแนบเนียน และเปิดโอกาสให้เราได้เห็นปัญหาในมุมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เพื่อหาทางออกที่ยุติธรรมและสร้างสรรค์ที่สุด นี่คือการบรรจบกันของความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และปณิธานแห่งสันติภาพของมนุษย์